สวัสดีครับ ผม Megasawa ก็จะมารีวิว Gunpla เช่นเคยนะครับ ซึ่งวันนี้ผมจะขอนำเสนอ ตัว Gunpla ที่ชื่อว่า Strike Noir นะครับ ของค่าย Dragon Momoko ซึ่งค่ายนี้เป็นที่รู้กันดีนะครับว่า ค่อนข้างที่จะมีรายละเอียด แล้วก็ มีเนื้อพลาสติกที่ดีคุณภาพที่ดีนะครับ เกือบเทียบเท่าของบันได ที่เป็นโมแท้เลยนะครับ ซึ่งจุดเด่นที่เป็นเอกลักษณ์ของ Strike Noir เลยก็คือมีปีก นะครับปีกจะแบ่งเป็นสามส่วนก็ปีกหลักปีกปีกปืนแล้วก็ปีกปีกดาบ ปีกดาบนี่ถอดมาได้นะครับ ปีกปืนนี่จะสามารถขยับได้เดี๋ยวผมขยับให้ดู นะครับ เราจะมาดูเรื่องของ เนื้อพลาสติกก่อนนะครับ เดี๋ยวผมขอหยุด ตัวหมุนก่อนนะครับเพิ่งซื้อมาก็ได้ลองใช้เลย โอเค เรามาดูพลาสติกก่อนนะครับ เราจะเห็นได้ว่า พลาสติกค่อนข้างจะมีความมันเงานะครับ โอเค เรามาดูเรื่องความสูงก่อนนะครับ ยืนไม่ค่อยอยู่สำหรับตัวโมจีนค่าย ที ที เท่าไหร่นะครับ แล้วก็ส่วนข้อต่อโมจีนนี่ของ ที ที เนี่ยหลวม ดูนะครับความสูงเนี่ยก็จะสูงกว่า นะครับ โอเค ทีนี้เนี่ยตรงข้อต่อเท้าก็จะหลุดง่าย เรามาดูเรื่องเนื้อพลาสติกต่อก็คือ เนื้อพลาสติกของโมโมเนี่ยจะไม่มีรอยบุ๋มให้เห็นนะครับ แต่ของ ที ที เนี่ยถ้าดูตรง ตรงนี้นะครับเห็นไหมฮะบุ๋ม นะครับ หล่อเกินไหม หล่อเกินมีนิดๆนะครับ ก็คือมีปลายตรงปลายบางส่วนเนี่ยอาจจะหล่อเกินมาหน่อย ซึ่งตัว ที ที เนี่ยโอ้โหเยอะมาก ผมต้องนั่งเหลานั่งเจียนั่งขัดไม่ให้มัน หล่อเกินออกมา ในส่วนของ ร่องเดินลายนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูอย่างชัดเจนเลยนะครับ ปืนจะเห็นชัด ค่อนข้างคมเห็นไหมครับ เส้นที่ตัดด้วย ผมตัดด้วยภายในลายเป็นหมึกนะครับหมึกตัด ในขณะที่ตัว ที ที นะครับ ดู ไม่ค่อยมีตรงส่วนไหนที่มันคมเท่าเท่าเท่าที่ควรนะครับ ผมพยายามตัดเส้นให้ดีที่สุดแล้ว ก็ดูรายละเอียดนะครับ ไม่ค่อยคมร่องจะไม่ลึก จะตื้นนะครับ ส่วนตัว โมโมโกะเนี่ย เนี่ยเออโดยเฉพาะปีกจะเห็นได้ชัดตรงเนี้ยโอ้โห ชอบมากเนี่ยเขาตัดเส้นได้แบบ เป็นพนักงานที่ ร่องชัดเจนและคมมาก ในส่วนต่อไปนะครับ ลบเส้นเนี่ยตัดไม่ออกเอ้ย ถ้าตัดเส้นเนี่ยลบไม่ออกพูดสลับกัน นะฮะตัวเนี้ยผมสามารถที่จะแต้มหมึกแล้วผมเอามือเนี่ยขูดขูด นะครับได้ออกมาเลยนะส่วนโมโมโกะเอ่อส่วน ที ที เนี่ยโอ้โห เป็นอะไรที่ถ้าถ้ามันหมึกมันเลอะพลาสติกแล้วเนี่ย ลบยากครับก็ต้องขัดต้องพยายามใช้ตัว เอ็กซ์ ยี่สิบ Thinner นะฮะ คอยถูถูถูก็ไม่ค่อยออกเท่าไหร่ครับก็ต้องใช้วิธีขัดอย่างเดียวถึงจะออก นะครับซึ่งเป็นเรื่องที่ แย่มากนะสำหรับ ที ที แต่โมโมโกะเนี่ยโอ้พลาสติกอย่างที่บอกคือมันลื่นมันเรียบ นะครับก็ ค่อนข้างจะลบรอยตัดเส้นง่ายมากนะครับ ผมไล่ไล่เรื่องหัวเลยนะครับ หัวตรงนี้ครับ ค่อนข้างแน่นนะครับตรงนี้แน่น นะครับแน่น ไม่หลุดง่ายนะครับ แล้วก็ ที่เขาเรียกว่าเป็น Gundam แมวนะครับมี มีหนวด หนวดเห็นไหมตัดเส้นได้ค่อนข้างที่จะ ลึกคมนะครับ ส่วนตานี้ก็จะเห็นนะสะท้อนแสงฟลอยด์ได้ใช้ใช้ฟลอยด์ได้ดีกว่านะครับ ที ทีเนี่ย หลุดง่ายตรงข้างนี้ครับค่อนข้างหลุดง่าย แล้วก็ร่องตรงเนี้ย ตื้นนะทำให้มันตัดเส้นแล้วมันไม่คมมันไม่เห็น ส่วนลูกตานี่ก็ไม่ค่อยเห็นเห็นไหมเนื่องจากฟลอยด์ที่เขาใช้เนี่ยห่วยแล้วก็มันติดยากฮะของ ที ที เนี่ยพลาสติก ไอ้ไม่ใช่พลาสติกสติกเกอร์นี่มันจะห่วย แล้วก็ไม่ค่อยมีกาวอาจจะเพราะว่าอยู่นานหรือเปล่าผมไม่ทราบได้นะเดี๋ยวไม่เห็นลูกตาเลย นี่นิดนึงเห็นไหมครับเห็นไหมครับ ในส่วนหัวครับ ตัว ที ที เนี่ยเห็นไหมมันจะมีแบ่งสีชัดเจนนะครับ ตรงเขาเรียกปืนกลด้านข้าง ด้านข้าง เรียกหูก็ไม่ถูกมีคนติงว่ามันไม่ใช่หูนะครับ แต่ตัวเนี้ย เนี่ยสีดำติดไปเลยไม่มีแยกสีห่วย แม่เป็นอะไรที่แพ้ ที ที ได้ไงเนี่ย นะส่วนด้านหลังนะครับ ก็จะมีสติกเกอร์ฟอยล์เห็นไหมครับ โอเครายละเอียดดีกว่านะครับ ส่วนของ ที ที นะครับ ก็มีแค่สติกเกอร์อย่างตรงข้างหลังอย่างเดียว นะครับ มาเรื่อง หัวขยับนะครับ ขยับได้เหมือนกันเลยครับ ซ้ายขวา ขึ้นลงหน้าหลังหลุดง่ายไหม ก็หลุดง่ายนิดนึง ส่วนของ ส่วนของ เนี่ยจะหลุดยากนะครับ แล้วก็แน่นนะครับของโมโม ก็ขยับ ได้เหมือนกันนะครับต่อไปก็ เรื่องหัวประกบสนิทไหมโอ้ผมจะบอกว่าการประกบของพลาสติกของโมโมโกะเนี่ยประกบได้ง่ายนะฮะถือว่าง่ายและแน่น คือประกบสนิทไม่ต้องใช้แรงอะไรมากเท่าไหร่ ในขณะที่ตัว ที ที เนี่ยโอ้โหผมทั้งเหลาทั้งอะไรมันก็ไม่ค่อยสนิททั้งบางทีต้องยัดนะครับมันก็หลวมด้วยหน้าอกนะครับ เปิดปิดนักบินได้ไหม เปิดปิดได้ครับตรงนี้นะครับ อ่าไม่ต้องละ ใช้ลิฟต์ได้ ห้องนักบินนะครับ เนี่ย แต่เขาไม่ได้แถม figure มาให้นะครับ ก็จะเอา figure ตัวอื่นมาใส่ก็อาจจะโมนิดนึงนะครับแต่เขามีช่องมาให้ละ อืมก็ปิดห้องนักบินนะครับ เอาเป็นว่า ห้องนักบินแน่นนะครับ สนิท ในขณะที่ตัว ของ ที ที เนี่ย เนี่ย เล่นไปเล่นมามันก็เถยอะหมดแต่ตัวนี้แน่นสนิทดีนะครับห้องนักบิน นะครับต่อไปหน้าอกนะครับ หน้าอกเนี่ย มันจะมีตรงเนี้ยครับของโมโมเอ่อโมโมโกะเนี่ยตรงเนี้ยครับจะหลวมข้างหลังด้วยแต่พอดีข้างหลังเนี่ยมีตัวเขาเรียกว่า ตัวเก็บไอไอไอพ่นปีกเนี่ยอยู่ มันก็เลยดัน ให้ไม่เยอะแต่ตรงเนี้ยจะหลุด ถ้าขยับแขนหมายถึงแขนมันจะดัน ดันตรงหน้าอกหน้าอกให้หลุดออกมานะครับส่วนตัวนั้น ที ที ไม่อยากจะบอก ก็หลุดง่ายเหมือนกันนะครับไม่ต่างกันแต่ตัวนี้ยังดีกว่านะครับของโมโมโกะดีกว่าต่อไปเรื่องของเอวนะครับโมโมโกะเนี่ย มันจะมีข้อต่อ มันจะสามารถขยับซ้าย ขยับขวาได้ โอ้ยมัว แล้วก็ขยับมาข้างหน้าได้ เขาก้มได้นิดนึง แต่จะติดข้างหลังนะครับ แต่มันก็ก้มได้มากกว่าในขณะที่ ที ที เนี่ยก็คือฟิกเลย ขยับไม่ค่อยได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ตัวนี้โห ขยับเล่นท่าทางได้มากขึ้นเรื่องการหมุนก็หมุนได้เหมือนกันนะครับ แต่จะติดนู่นติดนี่นิดนึงนะครับแต่มันก็หมุนได้อยู่เห็นไหม อืมนะครับ ตัวกระโปรงเนี่ยเขาจะเพิ่ม เห็นของ ที ที เนี่ยเขาจะไม่มีตรง ตรงนี้นะครับ ซึ่งตรงนี้สามารถขยับขึ้นลงได้นะครับ นี่ครับขยับได้ ครับ มีเพิ่มขึ้นมานะครับ ปืนพกเนี่ยก็จะมีเพิ่มตรงส่วนที่เป็นชิ้น เขาจะเก็บปืนเนี่ยตรงปืนตรงนี้นะครับ จะเลื่อนได้ เดี๋ยวนะ ตรงนี้จะเลื่อนได้ นะครับ แต่มันจะไม่สามารถขยับ มันจะขยับทางนี้ได้เห็นไหมฮะ แต่มันขยับมาข้างหน้าไม่ได้ อ่าแล้ว ต้นฉบับของเรานะฮะรุ่นคลาสสิก ตั้งท่าสามารถ ขยับปืนมายิงได้ อ่า ตัวล็อกก็จะเป็นแบบ ล็อกเป็น อย่างนี้เลยนะครับเล่นง่ายๆเลย ก็ขยับขึ้นลงได้แต่ไม่มากเท่าตัว ตัวโมโมโกะนะครับของ ที ที ในส่วนของกระโปรงก็หลวมหลวมนะครับหลวม จะเห็นว่ามีความแตกต่างกันระหว่างตัว โมโมโกะนะครับ ก็คือตรงนี้ตรงเนี้ยของโมโมโกะเนี่ยเขา แถมชิ้นสีเทาให้ เนี่ยเลือกได้ว่าจะใช้สีแดงหรือสีเทา นะครับ ก็สะโพกด้านหลัง เรียบๆตรงนี้จะ เยอะ เยอะกว่า ไหล่เนี่ย ตัวนี้จะเชิดกว่า เขาจะมี เป็นชิ้นอย่างนี้ครับสองชิ้นนะครับ แต่นี่จะมีแค่อันเดียวนะครับ ที่ต่างกัน แล้วก็ขยับขึ้น เนี่ยเบลิเกเลย แต่ตรงนี้ขยับไม่ได้นะครับก็จะฟิกเหมือนกับเป็นคงที่เป็นเป็นทรงนี้ตลอดตรงนี้ ก็จะต่างกันนิดนึงนะครับ มันต่างกัน มันแยกสีได้ดีกว่านะครับ แขนเนี่ย รายละเอียดต่างๆเนี่ย มัน ไม่ค่อยตัวทีทีไม่ค่อยดีครับ แต่ดูตัวนี้ครับ ช่าง สวยงาม ทุกอนูเห็นไหมโอ้โห ด้านหลัง ครับด้านหลัง แขนนี่ก็จะมีสิ่งที่ตัว ที ที เอ้ยไม่ใช่ ที ที โมโมโกะเนี่ย ทำได้ก็คือ เขาเขาตวัดแบบ โค้งอะฮะ คือการโค้งของแขนนี่คือจะเป็นแบบเป็นวงเลย เป็น ข้อมือนะครับแยกเป็นส่วนของแขนอีกทีหนึ่ง ครับนอกนั้นก็จะเหมือนกับ เหมือนกัน แขนมันจะมีอะไรเนี่ยหลุดง่ายไหม โมโมโกะไม่หลุดง่ายนะครับ จุดหนุนข้อต่อก็แน่นดีนะครับมือก็ดีครับมือเนี่ย เป็นอะไรที่ แหมชอบจริงๆนะ ลึก มันยัดเข้าไป ได้แบบว่าลึกมาก พอลึกมากก็จับอยู่เลยฮะ นิ่งเลย แล้ว เห็นไหมนิ้วเนี่ย นิ้วมันเข้าไกลพอดี คือ perfect มาก สวย นะ แน่น ชอบมากนะครับ ตัวนี้ ผมบอกไปว่าตัดเส้นอีก ตัดเส้นเนี่ยง่ายนะ ใช้หมึกตัดเส้นหมึกแบบเป็นพนาราได้ ตัวนั้นนะใช้แทบจะไม่ค่อยได้นะเพราะมันไม่หมึกไม่ไหลไง มันไม่ลึก ไม่ลึกปุ๊บก็คงต้องใช้ก็ปากกาตัดเส้นนะครับ แต่ตัวนี้ก็ยังต้องใช้อยู่ในบางจุดนะครับของโมโมโกะเนี่ย ไม่งั้นมันก็ยัง ใช้แค่หมึกที่มันไหลเยิ้มเนี่ยมันก็ไม่ได้ เพราะมันไม่มีร่อง แต่ผมชอบตัดให้ครบ เพราะว่ามันจะได้ดูมีมิตินะดูเหมือนเป็นภาพเหมือนการ์ตูนอะไรอย่างนี้ มีทุกแบบเลย มีแบบ ทำท่าไม่ถืออาวุธนะครับ ไอ้ตรงนี้เนี่ยจะใช้คู่กับตัวนี้ เหมือนกับ ดึงสายสลิงครับ ก็ต่อเข้าไปอย่างนี้ เหมือนยิงเป็นเคเบิลนะครับ อ่ะ มือแบบนี้ไปแล้ว มือเนี่ยเขาแถมมาให้เยอะเหมือนกันนะ เนี่ย มีหลังมือสีเทาด้วย ใครชอบอะไรก็เลือกเอาเลย ใส่อาวุธไม่ได้ มือกำแน่น แล้วก็มือที่เป็น อันนี้ไว้ถือถือดาบนะครับ ถือดาบ ไอ้กลไกเนี่ยเห็นไหมก็ลึกดาบเนี่ย ถ้าจะเห็นเนี่ย ถอดมาได้ เดี๋ยวถอดให้ดู ถอด ค่อนข้างแน่นนะ ของทีทีนี่หลวมมาก แต่ตรงนี้เขาจะมีแง่ง แง่ง เสียบเข้าไปเนี่ยพอดี ยึดได้แน่นครับ ถอดก็ เนี่ยต้องใช้แรง ของไอ้ตัวนั้นนะ โอ้โห ผมแค่แตะมันก็ปัดมันก็หลุดละ อืม เขาทำมาไม่ค่อยดี ตัวดาบก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ อืม ตรงเนี้ยเขาแถมมาให้สองแบบนะครับ แบบเก่าครับ แบบเก่าก็มี มีให้เลือกสองแบบ คือแบบจะไม่ยึด จะเสียบมือเข้าไป ตรงนี้ก็ได้อยู่นะ เนี่ย ก็ ก็ใส่อย่างนี้ได้ นะ อืม ไม่ใส่ให้ดูหรอก ใส่เอง <laughs> มัน มันได้แล้วล่ะครับ อ่ะ ดาบ ตัวดาบเนี่ย ไหนๆรีวิวดาบก็อ่ะ เอาให้ครบ อ่ะ เปรียบเทียบเลย ผมว่าอันนี้สวยกว่า นะ ของโมโมโกะสวยกว่า ดูมันเพียวมากกว่าครับ แล้วก็รายละเอียดเยอะเห็นไหมฮะ อืม เท่มาก แล้วก็ตรงนี้หลวมเห็นไหม แต่ตรงนี้แน่น ใช้ได้มาก ปืนจะสีเทาเห็นไหมครับ ปืน ที ที เนี่ยจะสีเทา ส่วนปืนสีน้ำเงิน ความต่างของมันคือตรงเนี้ยเห็นไหม ขยับได้ แล้วผมล่ะ โมโกะของใหม่กว่าขยับได้ไหม ขยับไม่ได้ครับ อันนี้ขยับได้เห็นไหมครับ นี่ แถมเหมือนกับว่ามันเป็น มันเป็นระเบิดนะครับ ขว้างระเบิดได้ ตัวเนี้ยทำไม่ได้ครับ ขยับมาเป็นเป้าเล็งได้นะ เนี่ย ตรงนี้ก็ ก็ไม่มี <laughs> ไม่มีนะเป้าเล็ง มีสติกเกอร์เขียว ผมก็มีเหมือนกัน อืม ฟอยล์เงากว่าด้วย ครับ สำหรับปืน ไหนไหนไหนอาวุธก็หมด ปืน ปืนพกนะครับ เอามาให้ดูชัดๆเลย มีการเปลี่ยนแปลงรูปแบบ เห็นไหม ชัดเจนนะครับ มีสติกเกอร์ฟอยล์ให้ ขนาดรายละเอียดตรงนี้นะครับ ยังมี เขาเรียกว่ายังมีสติกเกอร์ เออนี่ไม่มี มีสติกเกอร์ฟอยล์ตรงนี้ให้ คมชัดมากกว่า ขยับไม่ได้จริงๆด้วย ขยับไม่ได้ อันนี้ขยับได้ โอเค เห็นไหม อาวุธก็ครบแล้ว backpack กับปีกนะ เรื่องปีกนะครับ กลไกค่อนข้างเหมือนกันครับ คือขยับ เขาขยับตรงนี้ได้ใช่ไหม ตัวนี้ก็ ก็ทำได้เหมือนกันนะครับ ทำได้มากกว่าด้วยมั้ง เห็นไหม อืม ขยับปีก แล้วก็ขยับถอยหลังเดินหน้าในกลไกเหมือนกันครับ เรียกว่าลอกแบบมานะครับ ตัวนี้ก็ แน่น แน่นเนี่ย มันได้แล้วกันนะ นี่ โอเค ขยับได้อย่างนี้เลยฮะ เห็นไหมครับ ซึ่งตัว ที ที ก็ทำได้นะ เหมือนกัน สบาย เรามาดูเรื่อง อืม การสยายปีกนะครับ ตัวนี้ขยับได้ หลวม อันนี้ก็หลวมนะ แต่ผมอัดกาวนะ ตรงเนี้ย อืม แล้วก็ปีก ตรงนี้ผมทำหักไป แต่ยังแก้แล้วก็ขยับได้ ตรงนี้ก็ คือปีกเนี่ยค่อนข้างเหมือนกันนะ แต่เพิ่มเขาเพิ่มรายละเอียด เดี๋ยวผมเอาให้เห็นชัดๆเลยละกันเนาะ ตรงนี้ของโมโมโกะมันก็ไม่ค่อยสนิทเท่าไหร่นะ พยายามปรับให้มันสนิทแล้ว ก็ไม่สนิทมาก ตรงนี้ก็ขยับได้ นี่ครับแบบนี้ได้เลย อืมตรงนี้ทำได้ไหม ทำได้เหมือนกัน ว่าลอกผมว่าลอกแบบมาเลย แต่ มัน ไม่ ไม่พับมา มันได้แค่ข้างๆไง เห็นไหม ใช่เทียบเพิ่มเพิ่มมาตรงที่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ เพิ่มสวยขึ้นนะครับ ก็ปีกตรงนี้ก็เพิ่มตรงนี้เข้ามา ซึ่งตรงนี้นะไม่มี ครับ ตรงนี้ก็เหมือนกันนะครับ ตรงนี้ก็เหมือนกันคล้ายๆกัน แพ็คหลัง เหมือนกันเลย ก็อย่างที่แจ้งไว้ว่า ตัวนี้ ล็อกปีกล็อกล็อกอาวุธได้ค่อนข้างแน่นเห็นไหมแน่น แน่น ตัวนี้ล่ะ ก็ล็อกได้แต่มันไม่ค่อย แต่ไปดาบก็ เปลี่ยนนะครับเห็นไหม ตามสไตล์สไตล์โมโมโกะเนี่ยเขาจะมี เป็นเหมือนกับหยักของคลื่นพลังนะครับ ตรงนี้จะเรียบๆนะ อ๋อมีตรงนึงคือ ตรงนี้เขาแบบ จุกใส่เนาะ อืมแต่ของ ที ทีเนี่ย เขาจะขันน็อต อืมคือความแตกต่างอย่างหนึ่ง นะครับ นี่นี่เห็นไหมพอผมถอด backpack หลังเกิดอะไรขึ้น ไอเนี่ยหลุดง่ายเพราะว่าไอตรงนี้มันมันเหมือนกับไม่ได้ลงล็อกเข้าไปพอดีไง อืมเป็นอะไรที่แย่มากนะ ขาขยับได้แค่ไหนอะ โอ้โหเป็นไงตัวนี้เหรอ อย่าพูดนะ แค่นี้ผมก็จะหลุดเป็นชิ้นๆละ การได้แค่นี้ เก่งแล้วนะ ขา ขาได้ ของ ที ที ได้อย่างนี้ สุดละ ก็เหมือนกัน อืมเหมือนกัน แต่เขากางได้มากกว่า ขยับ ปรับท่าทางได้มากกว่า นะโอเค รายละเอียด detail ตรงตรงเข่าเนี่ยดีกว่าเห็นไหมครับ เห็นได้ชัด ตรงน่อง ตรงนี้ก็หลุดง่ายมาก ตรงนี้ไม่เคยหลุด ไม่เคยหลุดเลยนะ ตรงนี้ก็เพิ่ม detail ค่อนข้างดีนะครับ เท้าก็เหมือนกันแหละครับ เพิ่มตรงตรงนี้เนาะ เขาเรียกว่าอะไร ชิ้นข้างในเนี่ย แต่ตัวเนี้ย โล่งนะครับ ไม่มี ไม่มีชิ้น โล่งๆไปเลยอ๋อช่วงไหล่ มาด้านหน้า แล้วก็ยก ยกเนี่ยลองเขายกดู ยกทั้งคู่เลย อืม น่าจะได้มากกว่าเนาะ เท้าก็ขยับได้ ผมว่าโมโมโกะขยับได้ ดีกว่านะครับ โมโมโกะขยับได้ ตรงนี้ก็ขยับได้ ตรงนี้ก็ ขยับได้ ขยับได้ดีกว่า อ่า นี่ไง กลมๆ หลุดแหละ ในที่สุดก็หลุดเนี่ยขยับมากๆ นี่ครับ มันเลยเป็นเหตุผลว่าทำไม มันไม่ได้ แถมไอ้ตรงเนี้ยเห็นไหม มันไม่หมุนเนี่ย จุดมันไม่หมุน ของโมโมโกะเนี่ย เห็นไหมครับ เขาหมุนได้ นี่ ดีกว่า แถมฟอยล์ใส่เนี่ย ตัวปีกก็มีฟอยล์ชิ้นเล็กๆ นิดๆหน่อยๆ นี่เขาก็เขาก็ละเอียดนะ ของตัวปีก ตัว กิ๊กเนี่ย ตรงเนี้ย เนี่ยละเอียดมากเลย อืม ตรงนี้ด้วย ตรงนี้ ตรงนี้ สุดท้ายนี้นะครับ ผมก็อยากจะขอสรุปนะครับ ว่าตัวนี้น่าซื้อแค่ไหนอย่างไรนะครับสำหรับ Strike Noir ของค่าย Dragon Momoko ตัวเรื่องของรายละเอียดที่จะเพิ่มขึ้น detail ตัวของรายละเอียดที่เพิ่มขึ้น ร่อง panel line ที่ตัดเส้นได้คมชัดมากขึ้นนะครับ อาวุธ ที่ถือได้มั่นคงนะครับ รอยการประกบต่างๆ เนื้อพลาสติกก็ทำได้เนียบมากสำหรับโมโมโกะ เรื่องหลุดเรื่องอะไรเนี่ยจะน้อยมากถ้าเทียบกับของ ที ที ในราคาของโมโมโกะเนี่ยตลาดตอนนี้ถ้าซื้อทั่วๆไปก็อยู่ประมาณเกือบแปดร้อยบาทนะครับ ในส่วนของ ที ที เนี่ยถ้าซื้อเป็นโมจีนก็อยู่ที่ประมาณ ห้าร้อยถึงหกร้อย บาท ราคาต่างกันประมาณ สองสามร้อยบาทเนี่ยแต่คุณภาพเนี่ยผมคิดว่ามันเกินกว่าราคา ถ้าใครต้องการตัว Strike Noir ที่สวยกว่า detail มากกว่า ผมแนะนำให้เลือกของโมโกะนะครับ แต่ถ้าใครต้องการความคลาสสิกเนี่ย ก็อาจจะเป็นของ ที ที หรือจะเป็นของบันไดแท้ ซึ่งผมจะบอกว่าบันไดเนี่ยพลาสติกเขาดีกว่าอยู่แล้วนะครับ แต่ถ้าเทียบกับตัว ที ที เนี่ยพลาสติกจะแย่มาก ผมก็ขอจบ การรีวิวนะ Strike Noir ค่าย Momoko ขนาดหนึ่งทับร้อยแต่เพียงแค่นี้นะครับ ผิดพลาดประการใด ก็ขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่าก็เป็นมือใหม่ในการรีวิว แล้วก็ครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่ผม ได้ทำการตัด คลิปวิดีโอ นะครับ ซึ่งถ้าที่ที่ต้องตัดเนี่ยเพราะว่ามันมีความยาวมากๆเลย ก็กลัวจะ รำคาญกัน เพราะมันยาว มาก ถ้าไม่ได้ตัดก็เลยตัดอาจจะห้วนๆไปบ้างนะครับ ก็ขออภัย ไว้อนาคตเนี่ยผมจะเตรียมบทพูด แล้วก็ การตัดต่อให้เนียนมากยิ่งขึ้นนะครับครับ ก็ ขอบคุณมากครับสำหรับการรับชม